สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้
ให้มา
A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดพัทบองนะฮะ
อ่า อืม อืมอืม
วันนี้เรานำเสนออาจารย์ซุนเชงลี่นะฮะอาจารย์ซุนเชงลี่ก็จะเก่งมากเลย
อาจารย์สมศรีนี่
อาจารย์ครับ อาจารย์ประสบการณ์กี่ปีแล้วครับ ตั้งแต่ทำมา
กี่ปีแล้ว
ฮะ
ก็ถามว่าทำอาจารย์ตั้งกี่ปีแล้วตั้งแต่เด็กอายุเท่าไหร่
เป็น
อืม
หนูเมื่อก็
อายุอ่ะอายุทุกวันนี้ก็อายุ
ไม่ใช่ทำกี่ปีแล้ว
อ่า73ปีแล้วฮะอะไร
ไม่ใช่ 60ปีใช่ไหม60 ปี
อ๋อ
ทำตั้งแต่
ประมาณ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
เด็กจองมึงเยอะทำของไอ้เธอครูตั้งแต่ปีอายุมาก
อ๋อ ไอ้อะไรจะวงนึงอ่านี่นะ อ่า
ถ้าครู
1,508 ปี
ถ้าครูตั้งอายุมาก
มวย มวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาที่พัทบอง
อืมอืมอืม
พบกับอาจารย์ซุนเชงลี่นะฮะ
อืม
วันนี้เรานำเสนอเรื่องความเชื่อของช่อง A Black Magic Thailand นะฮะวันนี้เราบุกป่าฝ่าดงจากกรุงเทพมานะครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ทำอะไรได้มั่งครับ
อืม อืมอืม
อาจารย์ทำอะไรได้มั่งครับ จุ๊บคะเนียบายคะเนียทำได้ไหม
อืมอืมอืม
อ่ะน้องมานี่เลยฮะ อันนี้คือแฟนอาจารย์ก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้
อ่า อันนี้ อันนี้ นั่งตรงนี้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 
เขาทำได้เขาทำได้เยอะ
ครับผม ทำได้เยอะทำอะไรได้มั่งครับ
ใช่ ทำได้แบบ
อ๋อมองกล้องฮะมองกล้องี
ต เลิกมาให้แบบ
ผัวเมียจุ๊บคะเนียบายคะเนียทำได้นะ
เนี่ยได้ได้
อืม
แล้วผัวเมียที่มีปัญหา
ได้
ก็ถูกกันถูกกันนี่
กันนะฮะ
ใช่
ทำให้มีความสุขความเจริญแล้วก็สวดคาถา
อืม อืม
ใช่
หากินหาเงินทองไหลมาเทมาหรือศัตรูก็ทำได้
ใช่ ได้ได้
อืม
จะมาให้บายคำเนียให้ทะเลาะกันได้
ใช
อืมอืม่
อันนี้คือของเขมรที่มีจริงนะฮะ
อืม
และศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่พัทบองนะครับ
อืม
โดยอาจารย์ซุนเชงลี่หรืออาจารย์ซุนลี่
ใช่
ยัง
ใช่ไหม
ใช่
จะเอาเต้าก็สำหรับครับ
ใช่เพราะว่าพี่เขาใช้เขาพี่เขารู้ว่ามันจริงไม่จริงใช่
ครับผมของจริงนะฮะอันนี้ท่านผู้ชมเรานำเสนอที่พัทบองเลยนะครับ
ใช่
ช่อง A Black Magic Thailand ก็มาที่พัทบอง มาเจออาจารย์ซุนเชงลี่อาจารย์ก็อายุ 73 ปีละ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็
73 ปี
อ๋อ73 ปี อาจารย์ก็จะทำนะฮะอาจารย์ลองฝากถึงคนไทยนะฮะคุยภาษาไทยบอกยินดีต้อนรับให้คนมาที่นี่
อืม
ใช่
อืม
อาจารย์พูดเลยครับ
โอ้
อืม
มองกล้องครับ สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อ
ยินดีต้อนรับคนไทยมา
ก็ขอบใจนี่คนใจมาตอนนี้ก็
ที่พัทบอง
ใช่มาบัตรบองได้
อาจารย์นี่ก็
มาพัทบอง
อ่า
มีปัญหาอะไรก็มาหาได้เพราะว่าผัวเมียแบบ ตลอดการหรืออยู่ไม่ได้อะไรนี่ก็เอาทำแบบมีความสุขได้
ครับผม ความสุขได้นะ
ใช่
อืม
ฮะเดี๋ยวมองกล้องด้วยนะฮะเพราะว่าตอนนี้
อืม
เรา
พอปลอดภัย
เปิดแล้วนะฮะประเทศเปิดแล้วหลังจากโควิด A Black Magic Thailand ก็มาหาอาจารย์ที่ผมเคารพรัก
อืม
นะฮะอาจารย์นี้ปักแกปักแกเลยนะฮะก็คือครูขมเมาจะทำเรื่องมนต์ดำถ้าจุบคะเนียอาจารย์จะปั้นหุ่นใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
มีปั้นหุ่นกระมวลแล้วก็มีเพาะกับสไลด์แล้วก็มาจุบคะเนียแล้วบายคะเนียก็มีหันหลังกัน
นั่นก็ขโมย อ่า
ใช่
อืม
ทำให้
ค่ะ
อืมอืม
ทะเลาะกันก็ได้
อืม
สมมุติธุรกิจคนไหนที่ธุรกิจไม่ค่อยดีนะฮะ
ใช่
อาจารย์ก็จะช่วยคือให้
ธุรกิจมาทางธุรกิจการ
ปากแก
ใช่
มีความเจริญเบียโรยเฉินเฉินก็คือ
ใช่
อืมอืม
ใช่
มีเงินมีทองเยอะๆนะฮะท่านผู้ชม
ใช่
อันนี้ผมต้องพูดภาษาเขมรปนกับภาษาไทยด้วยอาจารย์ก็คุยไทยได้นิดหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ติ๊กติ๊กนี่เยไทยติ๊กติ๊กนะโอเค
ใช่ใช่
อืม
อัดเมนปัญหานะก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับท่านผู้ชมมาเราก็จัดเป็นทริปได้ออกทริปกับผมในช่อง A Black Magic Thailand ก็เรามาหาอาจารย์ซุนเชงลี่
อืม
ก็คนดังแห่งพระตะบองเลยนะฮะอาจารย์เมื่อกี้ก็สวดให้เรานะฮะ
อืมปัดสบองอ่ะปัดสบองอ่ะอืม
วันนี้อาจารย์ก็มีความยินดีและผมก็มีความยินดีและแฟนอาจารย์ก็อยู่ที่
อืมมีแฟนอาจารย์
พระตะบองนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อาจารย์ก็มีของดีนะฮะแล้วก็มียันเพาะสไลก็มีเนาะ
ใช่
ว่า
อืม
มียันมีทำยันก็ได้
สิปา มียันโยนียันกระดออะไรก็มียันใช่ป่ะ
อ๋อไม่ยันนี่ ยันนี่ก็ยันนี่ก็ยันนี่ก็ไม่ก็ยันเฮเนี่ยเฮ
อ๋อใช่ใช่
ผักแม่โอหมานี่โอ้สะสิเคียงคิงเนี่ยฮะ
ใช่ โอ้ อาจารย์ทำได้ครับศักดิ์สิทธิ์มาก
อ่า อืม
ใช
เลยนะฮะ
่
สำหรับผู้ชมหรือเด็กที่ทำงานหรือคนที่ทำงานกลางคืนนะฮะอาจารย์ก็มีเป็นยันจิ้งจกเนาะ
เคียงเนี่ยเคียง ถงนี่อ่ะ อ่า อืม
โอมจิ้งจกจัดตังสเพียสพังเปียงไม่แม่เต้เต้ฮาวต่อโอมสวาติดติดอันนี้คือคาถาที่อาจารย์ให้ผมมาอยู่ประจำหรือจะเป็นคาถาสริกาใช้ค้าขายการงานหน้าที่ปะแกปะแกนะ
อืม อืม
ใช่เพราะว่าพี่
อายมจองบานอายมจองบาน
สาลิกาลำถงแน่
ก็อาถรรพ์ค
ใช่
รูซุนเชงลี่อาถรรพ์เก่งมากเลยปะแก
อาทัน อืม อืม
ใช่
ครับก็คือเก่ง
เนี่ย
เพราะว่าหนูไม่ได้ บอกเองว่าตัวเองอาจารย์ปแกแต่พี่เขาเคยพี่เขาเคยใช้เขาอยู่เขารู้ว่าเขาแบบว่าเก่งและศักดิ์สิทธิ์จริงๆใช
เดี๋ยวเห็นน้องก็ด้วยนะ ครับผม ของศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะฮะแล้วก็อาจารย์ก็มีกระมวลนะเมียกระมวล่ทาปากทาสีผึ้ง
นั่นก็ปากเนี่ย
ใช่ใช่
นะฮะท่านผู้ชมถ้าต้องการยันอะไรหรือของขลังอะไรก็สั่งได้นะฮะ
ก็รับปากน่ะ อืม
เราก็จัดเตรียมให้ท่านได้นะฮะแต่ตอนนี้ เราจะนำเสนออาจารย์ที่เก่งๆนะครับตอนนี้อาจารย์ก็อายุเยอะแล้ว
เป็นเธอเป็นเธอ
นะครับ
จ้ะ
สะสิอืม
ท่านผู้ชม นะครับผมก็ได้มาเคารพรักอาจารย์อยู่
ใช่
อืม
อาจารย์ครับขอคาถาจิ้งจกบทหนึ่งได้ไหมที่อาจารย์ใช้อยู่ประจำอ่ะใช้หนึ่งจีบสาวการงานหน้าที่อ่ะอาจารย์สวดเลยครับ
อืม อืม สู้ได้เอา
จิ้งจกคาถาจิ้งจก
อืม
จิ้งจกของภาษา
ฮะ
ไม่ต้องใช้ถึงสวดเฉย
นั่นไง
ฮะ
กระทายก็กระทาจิ้งจก
ๆจิ้งจกจิ้งจก
จิง ยันจิ้งจกอ่ะ
ยันจิ้งจก
ยันจิ้งจกนี่คือแบบนี้เนี่ย
ไม่สวดสวด
เอาสวด
สวดสวดคาถาจิ้งจก
อ๋อ สู้สู้นะสู้นะโอมะนมัสการวรศิวะ เนี่ยสูตรเนี่ย
จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจก
ภาษานี่ก็อาจารย์สูตรนี่นะสูตรภาษาอินเดียนะ
ไม่ใช่จิ้งจกยันจิ้งจก
ยันจิ้งจกอ่ะยันจิ้งจกนั่นก็มี
เจาะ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 แจ๊ะแจ๊ะใช่ป่ะ
เนี่ยให้อาจารย์ในเขียนเนี่ยเขียนตัวเองเขียนตัวในเมียเนี่ย
เขียนไม่เขียนตัวผมก็ได้
เขียนตัวนั้นไอ้ก็โยมมาเช้าเนี่ยยันจิ้งจก
สวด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 เฉยๆ
สวดก็ไอ้สอดตาก็ไอ้สอดเฉย
สวด สวดสวดเฉยๆอ่ะ
จะจะจิจิเจาะเจาะโยนีลึงลึงมะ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 มามามาคู่คู่สองคู่เจเจเจาะเจาะยิงยิงมามาโอมสถีสวาหะ จบแล้ว
อันนี้คือคาถาจิ้งจกใช้เรื่องการงานหน้าที่งานกลางคืนเด็ก KTV ใช้ได้หมด
จิ้งจอกเนี่ยจิ้งจอกเนี่ย จิ้งจอกเนี่ย
ใช่
นะฮะแล้วดึงลูกค้าดึงอะไรได้หมด
ปะกระทานี่นะปะกระทานี่ปะกระทาในอาจิงเจาะนี่นะเรื่องเสน่หาเสน่หาทั้งคู่ทั้งคู่นะทั้งคู่นี่ก็มินถึงเจาะนี่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนี่
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อเรื่องเสน่หา ครับผม อืม
ก็มารวมกันเนี่ยมารวมกัน
อ๋อ อ๋อมาจงอาจารย์อ๋อจงคันเนี่ย
คนไอ้น่ะก็สูตรนี่ก็ไปนี่นะอาจารย์สูตรให้นี่นะ
ครับผม
ทำอะไรเนี่ยพูดอะไรก็ มีประสิทธิภาพนี่ปากเลยนะฟังได้ไหมนะฮะ
มี ครับผม อาจารย์ซุนเฮงลี่ก็เก่งมากเลยนะฮะเรื่องคาถาจิ้งจกเรื่องคาถาพระศิวลีต่างๆนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะฮะท่านผู้ชมท่านต้องการมาก็ติดต่อผมได้นะฮะในช่องของผมโอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม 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 ปะกระทะกิน จุนะ เอ อ เออ